นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมาหังภะคะวา อัตตะภาวัง ตุมหากัง ปาริชัชชามิ ลูกทั้งหลายเหล่านี้ ขอมอบกายถวายชีวิต แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลูกทั้งหลายเหล่านี้ ขออาราธนาบารมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐม สมเด็จพระสมณโคดม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้า ทุกพระองค์ พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย พระพุทธสาวกทั้งหลาย พระอรหันต์ทั้งหลาย พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย มีหลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นที่สุด ขอได้โปรดให้จิตของลูกทั้งหลายเหล่านี้ เป็นสมาธิ มีกำลังเกิดฌาน มีวิปัสสนาญาณที่แจ่มใส มีทิพยจักขุญาณและญาณอื่นๆ อย่างแจ่มใส มีสติมีปัญญารู้แจ้ง ในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตัดกิเลสตัณหาอุปาทาน พ้นทุกข์ในภพนี้ชาตินี้ด้วยเทอญ ต่อไป ย้ายสมาธิมาไว้ที่หูฟัง ฟังเสียงอาจารย์ให้เป็นสมาธิ คืออย่าให้มีเรื่องอื่นเข้ามาแทรก อาจารย์จะเป็นตัวแทน กล่าวแผ่เมตตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐม สมเด็จ พระสมณโคดม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้า ทุกพระองค์ พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย พระพุทธสาวกทั้งหลาย พระอรหันต์ทั้งหลาย พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอได้โปรดให้การแผ่เมตตาของลูกนั้นเกิดผล เกิดพรหมวิหารสี่ คือมีเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา เกิดขึ้นในจิตของลูกทั้งหลายเหล่านี้ บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง ที่ลูกได้กระทำมาทุกภพทุกชาติ จนถึงปัจจุบันนี้ ลูกมีเจตนาที่จะขอน้อมแผ่อุทิศ ไปยังสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ทั้งมองเห็นด้วยตาเนื้อก็ตาม และมองไม่เห็นด้วยด้วยตาเนื้อก็ตาม อีกทั้งมนุษย์ทั้งหลาย ในจักรวาลแห่งนี้ ในโลกแห่งนี้ หรือโลกใดๆก็ตาม เจ้ากรรมนายเวรศัตรูคู่อาฆาตทั้งหลาย ทุกภพทุกชาติ อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย ที่กระทำมาแล้วทั้งหมด ลูกนี้ขอยอมรับผิดกระทำไปด้วยความไม่รู้ มีอวิชชา แต่ปัจจุบันนี้ ลูกมุ่งทำลายอวิชชาเหล่านี้ให้สิ้นไป มุ่งกระทำคุณงามความดีทานศีล ภาวนาเพื่อความหลุดพ้น ดังนั้นบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสรับเอาไปเช่นเดียวกัน พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ทุกภพทุกชาติ พรหมทั้งหลายทุกๆชั้น เทพเทวดาทั้งหลายทุกๆชั้น ท่านพญายมบาล ในบัญชี ในนิรยบาลในยมโลกทั้งหมด ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ ท่านท้าวทศรถ ท่านท้าววิรุฬหก ท่านท้าววิรูปักษ์ ท่านท้าวเวสสุวรรณ และบริวารของท่านทั้งหลาย ในสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง ท่านท้าวสักกะ ท่านแม่ และบริวารของท่านทั้งหลาย ในสวรรค์ชั้นที่สอง ท่านท้าวยามา และบริวารของท่านทั้งหลาย ในสวรรค์ชั้นที่สาม ท่านท้าวดุสิตะ และบริวารของท่านทั้งหลาย ในสวรรค์ชั้นที่สี่ ท่านท้าวนิมมานรดี และบริวารของท่านทั้งหลาย ในสวรรค์ชั้นที่ห้า ท่านท้าวมาลัย และบริวารของท่านทั้งหลาย ในสวรรค์ชั้นที่หก อากาศเทวดารุกขเทวดา ภูมิเทวดาทั้งหลาย โอปติกะทั้งหลายในพื้นที่ ปริมณฑลของ Wat Buddha Pathom แห่งนี้ ในพื้นที่ บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ของลูกทั้งหลายเหล่านี้ เทพเทวดาที่ ปกปักรักษาคุ้มครอง ลูกทั้งหลายเหล่านี้ โอปติกะสัมภเวสี ภูตผีปีศาจทั้งหลาย อสุรกายทั้งหลาย เปรตทั้งหลาย และ สัตว์นรกทั้งหลาย ขอให้ท่านได้อนุโมทนา รับเอาบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไป ขอให้บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ รวมทั้งการขอบารมีจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเบื้องบนทั้งหลาย ขอให้เกิดเป็นอำนาจเป็นพลัง ส่งมาให้ท่านทั้งหลาย ให้ได้ไปผุดไปเกิด หรือเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิ หรือมีทิพย์สมบัติเพิ่มพูนทวีคูณขึ้น มีดวงตาเห็นธรรม และขอให้บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ จงเกิดเป็นผลแก่ลูกนี้ ให้มีดวงตาเห็นธรรม สะดวกทุกอย่างในการสร้างบารมี ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ปรารถนาสิ่งใดที่จะเป็นเหตุเป็นผล ขอให้สมปรารถนาในสิ่งนั้นๆ ท่านนึกอธิษฐานต่อเอง แล้วน้อมกราบลาพระองค์ท่านสามครั้ง